สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปทานมื้อกลางวันกันใน downtown มา ตามมา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Milwaukee Public Market สีสันสดใส จะบอกว่าวันนี้อากาศหนาวมากๆ เราเดินทางมาโดยสกูตเตอร์ เช่นเคยนะคะ นี่เลยจอดล็อกล้อไว้ตรงนี้ วันนี้เราจะมาหาอาหารกลางวันกินกัน นี่เลยไฮไลท์รถราง โอ้ว้าว อยากนั่งจังเลย
นี่ก็จะเป็นรถรางรอบเมืองนะคะ ซึ่งนั่งฟรี นั่งไปรอบเมืองดูบรรยากาศ และรถก็จะกลับมาจอดที่เดิม เยี่ยมมากอ่ะ
โอ้ มีเบียร์ออกไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้ก็นะคะ อีกห้านาทีเที่ยง แดดค่อนข้างแรง แต่ลมเย็นมาก ไปเริ่มหิวแล้ว เข้าไปหาอะไรทานกันดีกว่า ตืดตืดทานอะไรกันดี ดูสิ โอ้ แต่ข้างในอุ่นมากเลยค่ะ สุดยอดเลยอ่ะ นี่เลยของโปรดมากเลย ว้าว นี่นะคะเป็นบาร์ด้านใน ทักทายพี่เขาหน่อย ฮายนี่เลย เดี๋ยวตามมา โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนตรงนี้เหมือนขายเสื้อของที่ระลึกเหมือนบ้านเรานี่แหละ เป็นของเมืองนี้จะเป็นเสื้อมิลวอกกี้ โอเคสีสันสดใส จะบอกว่าโปรดร้านนี้มากเลย เพราะโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกินของหวาน ดูดิ เดี๋ยวเราไปดูกัน ดูดิ น่าทานมากอ่ะ ช็อกโกแลต นี่ ต้อนรับฮาโลวีน ฟักทองนะคะ โอ้ย ของโปรด ว้าว เดี๋ยวคงได้ซื้อกลับบ้านด้วยแหละ ดูทรงแล้ว ดูดิ ทำไงจะกินได้ทุกอย่าง มาทางด้านนี้บ้างนะคะ โอ้ นี่ก็ของโปรดอะไรที่แบบค่อนข้างเลี่ยนๆเนี่ย ชอบนัก น่าทานทุกอย่างเลยอ่ะ เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม โอ้นี่ร้านกาแฟ กาแฟหอมมาก บอกเลยในฐานะที่เป็นคนไม่ทานกาแฟนะ ได้กลิ่นแล้วยังยังต้องเหลียวหันไปดู อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ รอบๆ รอบๆภายในแต่จริงๆแล้วว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ที่มาอยู่ใหม่ๆที่ยังไม่มีโควิดอ่ะ คนเยอะมาก พลุกพล่านมาก แต่ตอนนี้อย่างว่านะคะใครก็ต้อง save ตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่นะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่อยู่ใน market แห่งนี้ ชื่อว่าร้านไทยนาไมอ่า นี้เหมือนข้าวราดแกงเพราะเราไม่ได้สั่งทำสดนะคะเขาแถมให้เยอะมาก เป็นคนไทย
โอเค
โอเค
ค่ะแล้วก็อ่า
อ่ะไทยทีอีกที
ค่ะไททีซิกทูแล้วก็เอาไททีหนึ่งแก้ว โอเคสิบ sixteen forty three ไอทีเดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งน้อยๆให้
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลย นี่เลยกับข้าวกับไทยที่อยู่ในมือเราแล้ว เดี๋ยวเราออกไปทานด้านนอกกันค่ะ โอ้ย ลมก็เย็น แดดก็ร้อน เอาใจไม่ถูกแล้วเนี่ย นี่เลย เดี๋ยวเรามีไทยที โอ้ยอยากนั่งตากแดด แต่ก็กลัวดำ มาแล้วค่ะอาหารของเรา ดูซะก่อนเขาแถมให้เราเยอะมาก มีไทยทีมีแกงหน่อไม้แล้วก็มีผัดเผ็ดเต้าหู้เขายังแถมเดี๋ยวดูที่อะไร เขาแถมอะไรมาให้เรา เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าไก่นะคะ แล้วก็ อะไรกันเนี่ย ใจดีมากเจอคนไทยด้วยกันเฮ้ยน้องหมา น่ารักจังเลยเอากลับมาดูอาหารต่ออันนี้คือเฟสโล ไส้เต้าหู้กับไข่อ่านี่เขาก็แถมให้เราโอ้พระเจ้า ดีอย่างนี้เองเจอคนไทยด้วยกัน โอเคทานข้าวกัน ถือว่าโชคดีมากๆเลยเจอคนไทยแถมสารพัดขนาดข้าวเลยยังกินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว ได้เวลาเดินทางกลับบ้าน ไม่หมดครับวันนี้ ยังอยู่ยังอยู่ในถุง ไปกลับบ้านกัน